นะครับ ในวันนี้ก็จะเป็นการสอนหัวข้อเกี่ยวกับการเขียนภาพสัตว์ นะครับภาพสัตว์นะครับโอเคไหมได้ยินไหมทางนู้นได้ยินไหมครับ โอเคเนาะเพราะฉะนั้นแล้ว วันนี้ก็คือเดี๋ยวขอกระดาษลังหน่อย ขอกระดาษลังหน่อยอันนี้ก็คือ ตัวอย่างของงานที่เราจะเขียนบนกระดาษ เขียนภาพสัตว์เนี่ยภาพเหมือนเนี่ยบนกระดาษลังเราลองเปลี่ยนวัสดุที่จะใช้ในการทำงานดูบ้าง นะครับ เราจะเห็นได้ว่า reference เนี่ย มีอยู่เนี่ยรอบทิศทางครูหมดเลยเนี่ยมีนกกงนกแก้วมีลิงมีค่างมี ไอมาร์คมีเพศสิงปีหนึ่งอะไรเงี้ยมี อะไรเงี้ยมีกิ้งก่ามี คาเมเลียนมีอะไรเงี้ยนะครับให้นักเรียนได้ลองเลือกดูเผื่อบางทีอาจจะชอบสัตว์เหล่านี้ที่เอามาเป็น reference ให้ก็ได้นะครับ แล้วก็มีอาจจะมีนกแก้วมาคอใครอาจจะชอบนกแก้วมาคอมันก็จะมีหลายสีใช่ไหมเราก็ลองเลือกดูว่า สิ่งที่เราจะนำมาปฏิบัติในวันนี้จะเป็นยังไงแต่อันดับแรกวันนี้ ให้ทุกคนตีเป็นสเกลแบบนี้ก่อนแล้วในสัปดาห์หน้าเนี่ยให้ทุกคนปริ้นรูปมานะครับปริ้นรูปมาในขนาด A4 เท่ากันเพราะว่าเราจะเขียนสเกลแบบ1 ต่อ 1นี่เข้าใจใช่ไหมสมมติว่ากูเอารูปหมารูปนี้ เอารูปหมารูปนี้ ก็จะเข้าตีสเกลมาเลยจากที่บ้านแล้วก็มาร่างที่แผนก เสร็จแล้วเราจะใช้สีอะคริลิกเนี่ย ลงเป็นพื้นไปก่อน นะครับแล้วเราถึงจะใช้สีน้ำระบายคัดน้ำหนักอีกทีหนึ่งมันก็จะได้เป็นภาพที่ เป็นสามมิติออกมาอีกทีหนึ่งโอเคไหม เนี่ยครับมีใครงงไหมครับมีใครสงสัยไหมครับ ไม่มีก็ใครที่เสร็จแล้วดูทีนี้ ขั้นตอนในการเขียนตัวเลข ตรงนี้นะครับมุมด้านขวามือไปด้านซ้ายมือนักเรียนดิ มุมด้านซ้ายมือ นะครับเส้นตรงนี้จะเขียนเป็นหมายเลข1แล้วก็2เมื่อเขียนด้านบนแล้วจะต้องมาเขียนด้านล่างพร้อมกันเสมอ นะครับ แต่ตัวที่อยู่มุมสุดเนี่ยมุมชิดสุดเนี่ยอันนี้จะเป็นเลข0นะครับ เลข1ของแนวด้านซ้ายก็จะอยู่ตรงนี้ อันนี้เป็นเลข1เขียนด้วยดินสอนะครับไม่ต้องเขียนด้วยปากกานะ แล้วก็2 3 4ไล่มาตามลำดับ นะครับถ้าเป็นเลข1ด้านบนด้านล่างเขียนจากฝั่งซ้ายไปขวาถ้าเป็น ด้านซ้ายและขวาให้เขียนจากด้านบนลงมาด้านล่าง ไม่งงใช่ไหม มีใครงงบ้าง อึ่งยางงงไหมอึ่งอะไรนะอึ่ง ภูเขา
อึ่งไข่
อึ่งไข่งงไหมไม่งงนะ
เปลี่ยนเป็นกบนะกบงกอะไรไม่รู้
โอเคนะครับประมาณนี้ มีใครจะถามเชิญถามได้เลย มีไหมครับ ไม่มีห้องนี้ฉลาดจริงๆสบายใจในการสอนอ่ะเชิญร่างเสร็จแล้ว เอารูปมาให้ครูดู เอารูปมาให้ครูดูแล้วก็เอาตัวที่เราตีสเกลมาให้ครูดูด้วยที่เราเขียนหมายเลขแล้วนะ จะมีหมายเลขข้างหลังไหมอะไรไหมแล้วเดี๋ยวใครที่เสร็จแล้วเรียบร้อยก็อาจจะปล่อยก่อนเพราะว่า ห้องนี้จะต้องจัดเตรียมเป็นห้องที่ใช้ในการแข่งขันทักษะองค์ประกอบศิลป์ในวันพรุ่งนี้นะครับโอเคนะ ประมาณนี้
ไม่ได้ไปกดดันใครเลย